ก็สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องนะครับเน็ตมือถือช้านะครับกระตุกกระตุกนะครับเน็ตช้าเน็ตไม่เร็วเลยนะครับเป็นที่เครื่องหรือเป็นที่เน็ตของเรากันแน่นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยกันเลยนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่แวะเวียนนะครับเข้ามาดูช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมา กับเทคนิคนะครับ เพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับให้มือถือของเรานะครับ เพื่อให้เน็ตของเราได้คุณภาพที่ดีนะครับไม่กระตุกนะครับไม่กระตุกไม่ดูคลิปแบบหมุนติ้ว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 อยู่นะครับบางคนก็ดูคลิปไปนั่งรอไปนะครับ กว่าจะได้ดูแต่ละคลิปนะครับก็ ลำบากยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินนะครับ วันนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาแนะนำนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับเพิ่มความเร็วเน็ตให้มือถือของเรานะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ไปโหลดแอป2ตัวนี้นะครับ แอปแรกนะครับก็คือ Clean Connect นะครับอันดับ แอปที่2นะครับก็ Internet Speed นะครับ Internet Speed Test นะครับ เพื่อนๆก็ไปเลยนะครับที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ นี่นะครับ Clean Connect นะครับ Master Connection นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วเพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดนะครับ พอโหลดเสร็จสิ้นมันก็จะขึ้นคำว่าเปิดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ไปโหลดนะครับ Speed Test นะครับเขียนไปเลย Speed Test นะครับพิมพ์เข้าไป Speed Test นะครับเพื่อนๆเลือกเอาตัวไหนก็ได้นะครับแต่นายช่างจนเลือกตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ2020นะครับ นายช่างจนก็ติดตั้งมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาวัดดูนะครับว่า เน็ตของเราแรงจริงหรือเปล่านะครับนายช่างจนขี้โม้หรือเปล่านะครับดู เดี๋ยวนายช่างจนจะลองทำให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับเรามา test speed ก่อนนะครับ test speed อินเทอร์เน็ตนะครับก็เอาเข้าแอปนะครับก็เข้าแอป test speed อินเทอร์เน็ตก่อนนะครับที่เราโหลดมานะครับพอโหลดมานะครับเจอหน้านี้นะครับก็คือ ทางตัวแอปนะครับเป็นแอปฟรีนะครับก็จะมี โฆษณาขึ้นนะครับเราก็กด skip ไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็กดกากบาทออกไปนะครับ พอมาหน้านี้นะครับ แอปก็จะทำงานนะครับนี่นะครับ เราก็กด go เสร็จปุ๊บเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเห็นไหมครับกำลังทำการค้นหาสัญญาณนะครับ ว่าสัญญาณของเรานะครับ ให้สังเกตตัวดาวน์โหลดกับอัปโหลดนะครับว่า มันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ ในแอปก็จะเริ่มคำนวณนะครับอันนี้คือดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลด ของอินเทอร์เน็ตเรานะครับว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แอปก็จะ คำนวณให้อยู่นะครับ ดาวน์โหลดของเครื่องนายช่างจนนะครับได้ 7.2 เมกะไบต์นะครับอัปโหลด อยู่ที่ 9.3 เมกะไบต์นะครับ เห็นไหมครับอัปโหลดดาวน์โหลดอยู่ที่ 7.2 เมกะไบต์นะครับอัปโหลดอยู่ที่ 9.3 เมกะไบต์นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการนะครับ เพิ่มความเร็วเน็ตนะครับกับแอปที่เราโหลดมานะครับ Clean Connect ตัวนี้นะครับ พอมาหน้านี้นะครับพอกดเข้ามาในแอปนะครับให้เรากดตัวนี้นะครับกดตัวนี้เลยนะครับ ก็มาถึงหน้านี้นะครับเขาก็จะให้เรานะครับล็อกอินนะครับโดยเราใช้ Gmail ของเรานะครับใส่ Gmail ของเราไปเลยนะครับ พอใส่ Gmail เสร็จนะครับให้เรากดที่ตรงนี้นะครับ กดที่รูป นี่นะครับขีด4ขีดนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอปก็จะเริ่มทำการนะครับ เพิ่มความเร็วเน็ตให้เรานะครับ โอเคนะครับพอมันเริ่ม คำนวณอินเทอร์เน็ตนะครับหรือเริ่มเพิ่มอินเทอร์เน็ตให้เราเสร็จนะครับให้เราไป test ดูนะครับว่าเน็ตของเราจะมาแรงจริงหรือเปล่านะครับ กดที่ Speed Test อีกทีนะครับแล้วก็กดที่ Go เห็นไหมครับ อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ การดาวน์โหลดก็เพิ่มขึ้นนะครับ การอัปโหลดก็เพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ แอปนี้นะครับก็จะช่วยนะครับเพิ่มอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ เพิ่มการดาวน์โหลด เพิ่มการอัปโหลดของเราขึ้นมานะครับ ให้นะครับการใช้อินเทอร์เน็ตของเราดียิ่งขึ้นนะครับ เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูนะครับ แอปนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเห็นไหมครับ เน็ตของเราก็จะเร็วดียิ่งขึ้นนะครับ เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ไปลองโหลดมาใช้ดูนะครับสำหรับคนที่นะครับอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ได้ช่วยเยอะนะครับ แต่ก็ช่วย ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่านายช่างจนทำคลิปขึ้นมานะครับ เพื่อนๆสมัครเน็ตแค่ 2 เมก 3 เมก 4 เมก 6 เมกนะครับ จะช่วยให้ดาวน์โหลดได้นะครับ จะช่วยให้เล่นอินเทอร์เน็ตได้เป็นกิก 2 กิกเลยก็ไม่ใช่นะครับ แต่จะช่วยเพิ่มความเร็วให้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ก็ ดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ช่องนายช่างจนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ Facebook นะครับนายช่างจนแฟนเพจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ไปแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ หรือ สอบถามอะไรนายช่างจนได้ที่ใน Facebook ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรนะครับ เกี่ยวกับมือถือนะครับ เพื่อนๆก็อัดวิดีโอไว้ก็ได้นะครับ แล้วโพสต์ลงใน Facebook Fanpage ของนายช่างจนนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนก็จะไปไล่ตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ